สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนชาวสามช่าและพี่ๆเพื่อนชาว ยูทูบ ทุกท่านนะครับผม เดี๋ยววันนี้จะมาเปลี่ยนฟิล์ม แตรรถของเสี่ยก๊อตนะครับผมฮะ ไม่ไม่ชอบไม่ชอบเสียงไม่ชอบเสียง มันไม่ลั่นนะยังไม่ลั่นยังไม่ลั่น มันเป็นยังไงเสียงมันเป็นยังไง
ไม่ลั่นไม่ใส่ไม่ใส่
ไม่ใส่ ถ้าอยากใส่ไม่เอาสารส้มมาแฝงอ่ะ
ซื้อโฟมล้างหน้าให้มันอยู่เนี่ย สองขวด
อะไรวะสองขวด <laughs> เดี๋ยวเรามาดูครับผมฮะ ว่าจะเปลี่ยน นะฮะ เปลี่ยนแผ่นฟิล์มนะครับผมนะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียง ก่อนเปลี่ยนแผ่นกันก่อนดีกว่า เอาเรามาฟังเสียงก่อนนะครับผมเสียงก่อนเปลี่ยนแผ่นฟิล์มนะฮะเอาจัดหน่อย ก็ นะ นี่คือเสียงก่อนเปลี่ยนแผ่นฟิล์มนะครับผมเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนแผ่นฟิล์มแล้วเดี๋ยวเราจะ มาฟังอีกรอบนะฮะ
รอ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 แป๊บนึง
รอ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 อะไรครับ
รอเปิดมันก่อน
เออ อ่ะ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  อ่ะมาเปลี่ยนเลย นะการวางแตรของเสี่ยก๊อตกับผมนะ จะอยู่ตำแหน่งเดียวกันนะผมนะจะอยู่ตรงคัสซีแล้วก็หันหน้าไปทาง หัวรถนะนะ จะอยู่ตำแหน่งเดียวกันเลยนะกับรถผมนะ รถผมก็จะอยู่ตำแหน่งเสี่ยก๊อตจะเข้าไปลึกหน่อยนะแต่ของผมจะอยู่ มาประมาณนะ นี่นะครับของผมนะยังไม่ได้เปลี่ยนแผ่นเลยนะ ดีเลย์เขียวนะ เอส วาย เค สองปีแล้วจะสองปีแล้วนะครับผมนะดีเลย์ตัวนี้ ใช้นานใช้ทนลากเข้าไปยาวๆไม่ไม่ นะ <laughs> เออเนี่ยจะอยู่ตำแหน่งเดียวกันเลยนะกับรถเสี่ยก๊อต เอ๊ะรถมันหล่อจริงแล้วดูรถผมดิ ดูข้างไม่ใช่เราต้องดูข้างหน้าดูข้างหน้าของเราอะ นี่ปะล่ะหล่อคนละแบบนะ โอ้ ของมันมีกระจกซาร่าเอ้ยนาซานะของผมไม่มีนะผมนะแต่ผมหล่อคนละแบบ วิธีการถอดแตรของเสี่ยก๊อตนะก็ยุ่งยากหน่อยนะมือจะเลอะนะผม ล้วงหาอะไรอ่ะ
หาหอย
หอย กดดิน หอยอะไรพี่อยู่ใต้นั้นวะ เอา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 ล่วงล่วง อ่า เดี๋ยวก็ได้ถอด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 แต่ออกมานะผมนะ
ไอ้ไอ้เดี๋ยวรถไงที่ออกมาคัตเตอร์
อยู่ตรงไหน
ใต้เบาะรถ
ไปก่อนรถ
มุดไปแล้วครับมุดไปแล้วมุดไปแล้ว ดูสภาพแต่ครับผมกับสภาพคน โอ้โห มาออกมาแต่ตัวนี้เป็นแต่ของอะไรครับเสี่ยก๊อต
บ้านโป่งอะ
ซื้อมาจากไหนครับซื้อมาจากไหน
ร้านพี่เดชนะ
ร้านพี่เดชนะเดชเดชคนโมแต่ใช่ไหม
วีระเดชนะวีระเดชโมเตอร์
วีระเดชครับผมนะ
ซื้อมา สี่ห้าปีแล้วตัวนี้อาจจะตัวเก่าของเขาอยู่
สี่ห้าปีก็รวมเป็นเท่าไหร่เก้าปี
<laughs> น่าจะเป็นชุดแรกๆที่เขาเอามาซื้อเอ้ยเอาเขาเอามาขาย
เอามาขายเอามาซื้อหาอะไรนะ
ชุดแรกที่เขามาขาย
อืม โอเคเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนแผ่นฟิล์มกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาถอดดูตูดของเสี่ยก๊อต
เบอร์แปดไม่มีหรอพี่
ว่าตูดจะงามขนาดไหน <laughs> ตูดจะลายหรือเปล่าเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
เบอร์แปดหายหมดเลย
เนี่ยเบอร์แปดพี่มาแล้วเนี่ย
พี่มาตัวเดียวเลย
เนี่ยเวลาทำแล้วก็เดือดร้อนเราเอาแจเบอร์นู้นเบอร์นี้เวลารถมันไม่เคยให้เราไม่ช่วยให้เราทำมั่ง เวลารถเราเวลาเราไปเรียกมันโอ้โห แกล้งเป็นนู่นเป็นนี่เวลารถมันเราช่วยทำช่วยทำ โอ้โหเอาแจ
ดูครับ
ไม่เป็นไรกองไว้ตรงนั้นแหละ
หลังไม่ต้อง
<laughs> ครับของเสี่ยก๊อตนี่จะใส่เป็นฟิล์มเอ็กซเรย์นะครับผมนะเป็นฟิล์มเอ็กซเรย์ธรรมดานะครับข้างละสองแผ่นนะครับผมแต่ยังไม่ได้ตัดนะ นี่กำลังถอดตูดนะเป็นฟิล์มเอ็กซเรย์นะครับธรรมดา หาได้ตามโรงพยาบาลนะ <laughs> ใครอยากได้ก็ ต้องขาหักแขนหัก <laughs> ไปหา นะ
นี่ปอดหาย
นี่ปอดหาย <laughs> อันนี้ก็ได้มาจากพี่บอยนะครับพี่บอยนะ พี่บอยเรานี่แหละนะเอามาให้นะครับผมนะจากพี่บอย อ่ะเร็วๆถอดเร็วๆถอดมานี่ก็เป็นแผ่นเป็นแผ่นเดิมนะครับผมนะเดี๋ยวจะลองมาใส่แผ่นฟิล์มดูนะผมลองใส่แผ่นฟิล์มนะ เนี่ยขูดขูดหาเลขก่อนนะขูดหาเลข
กระดาษทรายไม่ได้เอามาเลย
หืม
เลือดที่หายเลย มาไปเอาได้ไหม
โอ้ดูคนก็รู้ดูดูหัวดินะ
จาระบี
เออ
โดดว่าแล้วมุดที่ไหนจาระบีที
โอ้โห
จระบีติดหัวแล้วจ้ะ
ดึงออกหน่อย
ไม่เอาเดี๋ยวมือเลอะ
เดี๋ยวดูกูดึงออกให้
เอาอะไรนะ
เฮ้ย โอ้
เอาอะไรอะ
เอาไก่ตัดผมกูเลย
เดี๋ยวหัวแหว่ง
เอา
ถ้าใครหาซื้อแผ่นเอ็กซเรย์ฟิล์มเอ็กซเรย์ไม่ได้หรือ หา ฟิล์มเอ็กซเรย์ไม่ได้ก็ไปที่ร้านพี่เดชได้นะจะมีแผ่นโมนะผมนะมีแผ่นโมขายนะครับผมแผ่นร้อยห้าสิบนะ ไปที่ร้านได้นะครับผมนะ วิธีการใส่ก็
ใส่ไปเลย
ใส่สองแผ่นนะผมนะแล้วก็ยืดยืดยืดสปริงหน่อยนะครับผมไหนไหนดูสปริงที่ยืดเลยดิก็ นะยืดยืดยืดให้มันตึงๆหน่อยนะ
นี่ขนาดยืดแล้วนะ
หดเป็นหำเลย
นี่ยืดยืดยืดออกมาหน่อยนะครับผม นะ อ่ะใส่ทีนี้ นะครับก็มาดูการใส่นะครับท่านประธานวิเชียรบุรีซิ่งก็มาช่วยใส่ด้วยนะครับผมนะ
โอ้โห เออดูดิ
ขี้ติดนะ
ไป
<laughs> นะ
ไป
นี่ก็เปลี่ยนเรียบร้อยครับฝั่งละสองแผ่นนะเดี๋ยวมารอฟังเสียงกันนะครับเดี๋ยวตั้งเสียง
เราเรานี่เอาก่อนบัส อะไรนะ เอาตก
ครับนี่ก็ใส่เสร็จแล้วนะฮะรอตั้งนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำการตั้งแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวตอนตั้งไม่ถ่ายให้ดูนะอาย <laughs> อ่านะครับนี่เราก็ทำการตั้งเรียบร้อยนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับผม อ่ะหนึ่งชุด พอ โอ้โห ลั่นนะ
เสียงออกไปนู่น
โอเคยัง โอเคครับผมนะนี่ไงเสร็จไปแล้วเปลี่ยนของเสี่ยก๊อตนะผมฮะแต่อาจจะเพี้ยนนิดหน่อยนะแต่เดี๋ยวก็ ตั้งให้มันใหม่ <laughs> เสียงมันจะดูเพี้ยนๆนิดนึงแสบหู เออโอเคครับผมนะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปเปลี่ยนแตรนะครับผมนะ ขอบคุณทุกท่านพี่น้องที่ติดตามนะครับผมนะเสี่ยก๊อตนะพอใจไหมพอใจไหม โอ้ยถามว่าพอใจไหม โอเคครับผมนะนี่ก็พี่รุธก็มานะผมนะ
เฮ้ยมันมันเสียงเสียงมันได้ไหม
เราก็ทำการตั้งเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเรามาฟังเสียงครับผมนะ หลังจากตั้งและเปลี่ยนแผ่นฟิล์มเรียบร้อยแล้ว อ่ะจัดหนึ่งชุด ฮะ <laughs> บีบยังไงวะ
ลมมีสามปอนด์
ลมสามปอนด์เอาเราลองสตาร์ทให้เต็มดิ เป็นวอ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  อ่าโชว์หรอโชว์หรอ พอพอพอ เดี๋ยวเขาจะด่าเอา โอเคยัง
ใส่ซื้อแตงใหม่เหรอ
ซื้อแต่ <laughs> บอกแล้วถ้าไม่ให้กูให้กูโมไม่พังก็เพี้ยน